หลักการตรวจเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตรวจช่วงเช้า ถ้ายังคงมีขีดเดียวแปลว่าไม่ท้อง
ครับ
ค่ะ
ถ้ามี2ขีดแปลว่าท้อง ถ้ามีขีดจางๆยังไม่แน่ ให้รออีก 2-3 วันตรวจใหม่
มาต่อที่คำถามต่อไปดีกว่าครับคุณผู้ชมคำถามนี้จากทาง Facebook ของเรานะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะทราบครับว่าผลตรวจครรภ์จากชุดตรวจแบบที่โชว์2ขีดเนี่ยสามารถเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน เพราะหลังจากประจำเดือนของแฟนผมไม่มาก็เลยตรวจสอบโดยใช้ปัสสาวะปรากฏว่าขึ้นมา2แถบถ้าแฟนผมตั้งครรภ์จริง จะยังสามารถมีกิจกรรมรักได้อยู่หรือเปล่าครับ
การตรวจการตั้งครรภ์โดยใช้ปัสสาวะเป็นการตรวจด้วยตัวเองที่ง่ายแล้วก็สะดวกความแม่นยำเนี่ยเกือบ
ค่ะ
100% ทีเดียว
โอ้
อันดับแรกก่อนพอเราซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยก็ต้องเช็คว่าวันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซองที่บรรจุผลิตภัณฑ์เนี่ยดีหรือเปล่านะคะเสร็จแล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะตรวจเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเป็นช่วงที่เราคาดว่าตอนนี้ประจำเดือนจะมาแต่เอ๊ะยังไม่มา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปตรวจล่วงหน้าเนี่ยความไวอาจจะไม่พอนะคะ
ค่ะ
ครับ
หลักการตรวจเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตรวจช่วงเช้า
อืม
ค่ะ
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีฮอร์โมน HCG ออกมาในปัสสาวะเนี่ยมีความเข้มข้นสูง
อ๋อ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะตรวจได้ง่าย
ค่ะ
ทีนี้พอปัสสาวะออกมาแล้วเนี่ยก็ควรที่จะตรวจเลย ไม่ควรที่จะรอนาน เพราะว่ารอนานผลการตรวจอาจจะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็แนะนำว่าบางทีเผลอฉีกซองแล้วทิ้งเอาไว้ไม่ตรวจสักที เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าอุปกรณ์เนี่ยถูกความชื้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้มีผลในการตรวจนะคะ
ไม่เสถียร
ค่ะ
แล้วพอตรวจปุ๊บอย่ารอนานให้อ่านผลประมาณสัก
ค่ะ
1-3 นาที
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้ารอนานเกิน 5 นาทีบางทีก็จะเพี้ยนนะคะ
อืม
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมี 1 ขีดอยู่แล้วแหละ เรียกว่าขีด
ค่ะ
control
ครับ
ค่ะ
ก็คือเขาจะใช้เป็นตัว C ถ้าเราเปิดมาแล้วเจอ
ค่ะ
1 ขีดเป็นตัว C เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเราหยดปัสสาวะไปเราก็จะรอลุ้นว่ามีขีดที่
ค่ะ
2 ขึ้นมาตรงตัว T
ครับ
หรือ test ไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอครบเวลาเราดู ถ้ายังคงมีขีดเดียวแปลว่าไม่ท้อง
ครับ
ค่ะ
ถ้ามี 2 ขีด แปลว่าท้องนะคะ
อืม
อืม
ถ้าไม่มีเลยสักขีดแปลว่าซื้อใหม่
แปลว่าที่ทดสอบเสีย
<laughs> ซื้อใหม่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้ามีขีดจางๆ ยังไม่แน่ ให้รออีก 2-3 วันตรวจใหม่
ค่ะ
ที่ถ้าท้องอ่อนๆแล้วนะครับคุณผู้ชายยังมีความต้องการทางเพศอยู่
ค่ะ
อืม
ได้ไหมคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีข้อห้าม
อืม
ในการมีเพศสัมพันธ์ช่วงที่มีการตั้งครรภ์
ครับ
ค่ะ
นะคะ สามารถที่จะมีได้จนถึงคลอดเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มักจะมีความ
อืม
จะกลัว
กังวล ว่าเอ๊ะ มีเพศสัมพันธ์แล้วจะทำให้แท้งไหมจะทำให้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าการตั้งครรภ์นั้นเป็นครรภ์ปกติ
ครับ
ไม่ใช่ครรภ์เสี่ยงสูง มีประวัติเคยแท้งบ่อยๆ
ครับ
อ๋อ
มีประวัติคลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
รกเกาะต่ำ
อืม
ครับ
มีน้ำเดินนะคะ
ค่ะ
มีเลือดออก
อืม
อันเนี้ย คุณหมอก็จะสั่งงด
อืม
ค่ะ
แล้วก็ท่วงท่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้ก็คือเป็นท่าที่ว่าไม่ทับท้องคุณแม่
อ๋อโอเค
ค่ะอย่ากดน้ำหนักลงมา
นะคะเดี๋ยว
ผู้ชาย
ทับ
คุณแม่
อยู่ข้างบนไม่ดี
ลูก
จะถูกทับซะก่อนนะคะก็คืออย่าให้น้ำหนักเนี่ยไปทับท้องคุณแม่
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะซึ่งอาจจะเป็นท่าที่คุณแม่อยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือว่านอนตะแคงก็ได้
ครับ
อ๋อ
นะคะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร